สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากเขามาแล้วฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยจ้า ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้นอกจากแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทุกวันจ้าอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คือฮานอยแยกนอยจ้าสามนอยวันที่สิบหกเดือนสิบจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า อ่ามื้อนี้วันที่สิบหกก็คือแอดจอยขอประกาศนิดหนึ่งเนาะจ้ะแอดจอยลงให้หลายแนวทางเนาะจ้ะมื้อนี้วันที่สิบหกวันจันทร์มีทางแนวทางลาวพัฒนาฮานอยอีกสองสูตรเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยสองสูตรจ้ะสูตรแรกรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้แล้วเนาะจ้ะถ้าสนใจหรือว่าหาบ่เจอก็คือ สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะมื้อนี้คือลงให้หลายแนวทางเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจเนาะจ้ะผลสรุปฮานอยสูตรแยกนอยของมื้อวานจ้า นอยพิเศษ เก้ากับแปดวิ่งลูดพ้นจ้า ผลนี่พลาดไปเนาะจ้าผลออกเจ็ดหกห้าสองห้าจ้า สำหรับสองห้า สองห้านี่สองห้ากับสองหก นอยพิเศษให้ปกติมาออกนอยพิเศษเบิดเลยเนาะจ้า อ่าสำหรับพิเศษพลาดไปจ้าสำหรับรอบปกติจ้าห้ากับแปดวิ่งลูดพ้นบนนี่พลาดไปจ้าศูนย์หนึ่งสามล่างออกห้าสามจับคู่เข้ากันไปตรงๆมาตัวเน้นเต็มๆรอบปกติจะเด่นหาวิ่งลูดหามาจ้าอ่าสำหรับ วี ไอ พี ศูนย์กับสองวิ่งลูดพ้น วี ไอ พี นี่พลาดไปนอกจากพ้นออกห้าเก้าสี่แปดสาม อ่าสำหรับฮานอยสูตรแยกนอยวันที่สิบห้ายินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าโอ้โหมื้อนี้แนวทางของเฮาเขารอบปกติหาสามตรงๆตัวเน้นเต็มๆสำหรับสูตรแยกนอยจ้าตามต่อรุ่นต่อกับสูตรแยกนอยของวันที่สิบหกจ้า ถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข่ามีรุดจ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยจ้าสำหรับนอยพิเศษมื้อนี้สองกับหก วิ่งลูด จับคู่สองหนึ่ง
ซอยวัดลำผักชี
สองสาม สองเจ็ด สองเก้า หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง สำหรับนอย ปกติจ้าหนึ่ง สาม จับคู่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า วี ไอ พี จ้า เจ็ดกับเก้าวิ่งลูดจ้า จับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าศูนย์ ตัวเด่นตัวเน้นจ้า วี พี เขาเน้นอยู่ที่เก้าสอง เจ็ดหก สามเจ็ด หนึ่งเก้า หกศูนย์ สองสามจ้า หาสำหรับฮานอยสูตรแยกนอยมือนี่ตามนี่เลยจ้ามือนี่วันที่สิบหกแอดจอยลงไห้หลายแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จะหาแนวทางใดบ่เจอกะ สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจเนาะจ้าโอ้โหมือนี้แนวทางหลายเหลือเกินเนาะจ้าทั้งฮานอยกับสองสูตรเนาะจ้า ลาวพัฒนาอีกเนาะจ้าแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยอีกเนาะจ้าสำหรับรัฐบาลไทยก็ลงให้สองสูตรเนาะจ้าสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้าสำหรับสูตรแยกนอยวันที่สิบหกมื้อนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าฮานอยมื้อนี้ขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าสวัสดีจ้า